สวัสดีครับ อ๋อ โอเค โอเค อยู่ที่ไหน อ๋อ โอเคครับ ให้ผมไปทำอะไรชิง แล้วมีเงินรางวัลอะไรเหรอครับ อ๋อ โอเคครับ ที่ไหนอะครับ โอเค แล้วตรงไหนอะอ๋อ โอเคครับ โอเคครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ใช่ไหมที่ใช่ฉันมา ไหนดูซิมันมีอะไร น่าสนใจอะไรเนี่ย กดเข้าไปสิ เอ้าทำไมฉันมีปืนได้ แล้วเขาให้ทำอะไร ให้ยิงเหรอ โอ้เรื่องนี้ฉันถนัดมาก Oh my gosh what is this ฉันเห็นคนอยู่ตรงนั้น ฉันกำลังยิงขึ้นไป แล้ว ตูม KO KO เมื่อกี้เหมือนเห็นสีฟ้าคือเราต้องพังอย่างนี้แล้วต้องทำอะไรต่อ คือเราปาระเบิดเราต้องวางระเบิดไปเรื่อยๆ ให้อาคารมันพังใช่ไหม โอ้เรื่องนี้ฉันถนัดมาก บอกเลยฉันต้องพังต่อไปเรื่อยๆ มันเริ่มพังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยว นี่มัน double jump ได้ ไม่นะ ไม่นะ บอกนะว่ามันจะฆ่าเรานะ Nope จะเอาไหมล่ะ ตรงนั้นน่ะ ลงไปซะอ๋อ เป็นการพังสปาวใช่ไหม ได้ จัดมา สปาวออกไป ไปสปาวข้างนอกไป เขายังไม่เห็นเรา ไปแล้ว โอเค โอ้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  my gosh เลื่อนไป พังทีละชั้นเลย น่าจะดี โอ้ my god โอ้โอ้โห my god ฉันมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยว เหลือหนึ่ง spawn เองเหรอ ไม่นะ ไม่นะ
What? What the fuck?
ไม่นะ มันเห็นตัวฉันเหรอ ไม่นะ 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 ไม่นะ
What? What the fuck?
เออเหมือนว่าข้างนอกมันจะเป็นอะไรอะไหนฉันออกไปดูข้างนอกสิ อะไรเนี่ย ทูทีม คลาสสิก ทูทีมแล้วกันอ้าวมี map ให้เลือกอีกเหรอเอา map นี้แล้วกัน จะไปเลือกอะไรเยอะๆ คิดไม่ออก เพลง ฉันไม่เปิดเพลงหรอก ใส่เพลงเอง ฮ่าฮ่าเราขอลงไปข้างล่างก่อนเลย พลังไปหนึ่ง พังตรงนี้ไปอีกหนึ่ง หยิบตรงนี้มาพังชึบโอเค โอ้ my god อะไรกันเนี่ย มันเด้งไปจะไกลจัง จะไกลอะไรล่ะ ไกล มันเด้งไปไกลมาก นี่คือกล่องเลย ออกไป ออกไปซะ กล่องอะไรไม่รู้ จัดการสปาว ตั้งระเบิดตรงนี้ ยิงไปทางนู้น อู้ไม่ใช่ยิงตัวเอง ยิงไอ้นี่ ยิงไอ้เจ้านี่ ยิงสปาวไม่ใช่ยิงไทบอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นตั้งระเบิดตรงนี้ อู้อู้ my god อู้ my god
Wow.
เออเอออาคารยังไม่ล้มอีก แต่ทรงมันจะล้มแล้วนะ ยังไงก็ได้ให้สะพานมันล้ม แต่ด้านนู้นเราก็ไม่เหลือไง เฮ้ย ด้านนู้นก็ล้ม Oh my god what how did it die ใครยิง ใครยิงมีอาก็คิว เดด ดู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  เหมือนว่าด้านนี้มันจะมี ตรงที่แข็งแรง อยู่ เราก็ต้อง He fell down เฮ้ย เฮ้ย สีเขียวล้ม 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 อื้ออื้ออื้ออย่ามาพังของฉัน นี่มันของแพงเลยนะ
Wow.
แกจะมา ทำ อะไร ตรงนี้ อ้าวตายไประเบิดติดอ่ะฮะ โอเค ฉันจัดการตรงนี้เองเพื่อน มันมีคนมาบุกรุก
Wow.
ฐานของฉัน
Wow. Wow.
ตายไปหรือยังตรงนี้ ยังเหรอ โอเค เฮ้ย อ๋อ ตกใจ อ๋อ ตกใจ ตกใจ ตกใจตลอด ตรงนั้น โหไกลไปมันช้า ไปสิไปสิ Oh my god what Oh my god Oh my god จริงๆมันต้อง Oh my god เน้นอังกฤษใช่ อ้าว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 ไม่รอด อย่างนี้ไม่รอด อย่างนี้ไม่รอด อย่างนี้ เจออย่างนี้คือเท่ากับไม่รอด ไม่รอดอะครับ เจออย่างเงี้ย คือคำเดียวอะไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด อย่างเงี้ย เจอ อุ้ย อุ้ย อู้ ชึบ ชึบ โอเค สปาวติด เดี๋ยวเรายิงดักตรงนั้นก่อน ไม่ทัน เฮ้ย ตกตกตกตลกตกตก ตกตกตกตลกตกตก อยู่ไหนสีฟ้า นี่ สี เออ เรียบร้อย
Wow.
โย่ วี win win เออ โอเค ข้างนอกเขาบอกว่ามันสามารถสู้กันได้ด้วย ดูสิว่าฉันสู้เป็นยังไงบ้างเพื่อน ขอเป็นหนูทดลอง ทดลองอะไร วิทยาศาสตร์ไง เอ๊ะ ไม่เอาหรอก ฮ่าฮ่า ดูชื่อฉันสิ เนิบ เย่ฉันได้ไป1คิว ยูสบายใจ มีโหมดให้เลือกอยู่แล้ว คลาสสิกไป ฉันอยากเล่นอะไรคลาสสิกคลาสสิก ติดตาม ตอน ต่อ ไป เฮ้ย คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ในการเลือก2ทีมเนี่ยก็ หลายคนเขานิยมกันมาก โอเค 2คิว พังรูปปั้นไปซะ